สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายนะครับ สวัสดีพี่ฝ้ายครับ
สวัสดีน้องยศค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเราดูข่าวกันดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตัวเลขเนี่ยมันคือกลับมาแตะที่ สองหมื่น หลายวันติดต่อกันแล้วนะฮะในขณะที่ผู้เสียชีวิตเองก็ยังคงขึ้นเป็นหลักร้อยอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับแตะนิวไฮขึ้นตลอดเวลาแต่นิวไฮแบบนี้ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเอง่ทุกคนครับมีส่วนในการที่จะช่วยกันเพื่อลดการแพร่ระบาดด้วยการที่งดออกจากบ้าน
ใช
ถ้าจำเป็นที่ต้องออกจริงๆ ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ ใส่แมสสองชั้นนะครับรวมถึงรีบไปรีบกลับมากลับมาถึงบ้านก็ต้องรีบอาบน้ำด้วยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในบ้านของตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแม่วันแม่แห่งชาติ
อืม
คือหลายคนอยู่กับคุณแม่มีโอกาสได้กราบคุณแม่
ครับ
แต่ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า บางคนบอกว่าไม่ได้อยู่กับคุณแม่เพราะว่าอยู่คนละที่กัน
อืม ใช่ครับ
ก็ไหว้ทิพย์กอดทิพย์โทรไปวิดีโอคอลไปหาส่งความรักไปให้ท่านรับรู้ได้
ถูกต้อง อืม
แต่บางคนน้องยศ ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ผู้เป็นแม่หลายๆคน
ครับ
ต้องสูญเสียลูกบ้างลูกหลายๆคนสูญเสียคุณแม่บ้าง
ใช่ อืม
มันเป็นอะไรที่สะเทือนใจ เวลาที่คุณแม่ติด
ครับ
ลูกไม่ติด แล้วแม่อาการหนัก
เออ
อ่า บางคนลูกติด แม่ไม่ติดลูกก็ไม่สบายใจ
อืม ครับ
ทีเนี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะวันแม่นะคะ วันไหนๆเลยก็ตาม
ทุกๆวันแหละ ทุกวันก็ตามนะครับอ่ะคุณผู้ชมทีนี้เองถ้าเราดูจากสถิติแล้วตัวเลขของการติดเชื้อเนี่ยครับมันแพร่กระจายไปสู่ต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยู่ที่ต่างจังหวัดครับและเห็นหมู่บ้านไหนมีการติดธงสีฟ้าอยู่ที่หน้าหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีครับ เพราะแสดงว่าหมู่บ้านนั้นไม่มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โดยโครงการนี้ครับเป็นโครงการเป็นนโยบายนะครับของคณะรัฐบาลครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐครับภาคเอกชน
อืม
และก็ประชาชนนะครับในพื้นที่สร้างความร่วมมือร่วมใจกันครับในการสร้างความเข้มแข็งในชุมชน เพื่อให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า โดยที่ไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอย่างน้อย สิบสี่ วันจึงจะได้สัญลักษณ์หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า หรือว่าหมู่บ้านสีฟ้าซึ่งตอนนี้ครับในต่างจังหวัดนะครับทั่วประเทศก็ได้มีการเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านสีฟ้าเป็นจำนวนมากนะครับอย่างเช่นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางแพร่พิษณุโลกชัยนาทกำแพงเพชรสิงห์บุรีบึงกาฬอุบลราชธานียโสธรนครราชสีมาสระบุรีจันทบุรีตราดพัทลุงพังงาภูเก็ตแล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่นี่เข้ามาเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านสีฟ้านี้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแค่เพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองแต่อย่างที่บอกไปครับว่าอยากจะให้มันขยับขยายจากหมู่บ้านไม่มีติดการติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นระดับใหญ่ขึ้นเป็นอำเภอเป็นจังหวัดอืม
ค่ะ จากหมู่บ้านเป็นชุมชน อ่า ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ ต่อไปเราอาจจะได้เห็นอำเภอสีฟ้า
ใช่นะครับ
จังหวัดสีฟ้า เราอยากเห็นแบบนั้นเร็วๆนะคะเพราะว่าประเทศเราเองเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าโควิด สิบเก้า มันน้อยลง ด้านอื่นๆน่าก็น่าจะพัฒนาดีขึ้น
มันก็จะค่อยๆดีขึ้น ครับ
ทีนี้พูดถึงการปลอดโควิดไปแล้วเรากลับมาดูในสถานการณ์ปัจจุบันหมู่บ้านปลอดโควิดก็มีแต่บางหมู่บ้าน
ครับ
ยังมีโควิดอยู่
อืม
แล้วสังคมไทยค่ะเป็นสังคมที่ครอบครัวใหญ่
ใช่
หนึ่งคนติดโควิดอ้าวจะกักตัวที่บ้านยังไงล่ะเพราะบ้านก็อยู่หลายคนกักก็ลำบากเพราะการกักตัวเองไม่ใช่แค่อยู่แต่ภายในห้องหมายถึงว่าของใช้ต่างๆต้องแยกกันใช้
ครับ ถูกต้องครับ
ห้องน้ำต้องแยกกันใช้ทีนี้เนี่ยพออยู่เป็นครอบครัวใหญ่กักตัวกันยากขึ้น ทีนี้เขาก็เลยมีสถานที่พักพิงหรือเรียกว่าสถานที่พักคอยค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคณะวุฒิสภาก็ได้มีการลงพื้นที่ไปร่วมเปิดศูนย์พักคอยย่านลาดพร้าวค่ะ โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาก็จะมีทั้งประธานคณะกรรมาธิการนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะนายจิรชัยมูลทองโร่ยคณะกรรมาธิการนางกอบกุลอาภากรณอยุธยาแล้วก็นางสาวดาวน้อยสุทธินาสุทธินิพาพันธ์ศาสตราจารย์กิติคุณดรบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมการมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมนายสกลทีพัทยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและก็ยังมีนางสุภาพรศรีศาสนวงศ์ผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวค่ะ ท่านท่านทั้งหมดนี้ลงพื้นที่ไปร่วมพิธีเปิดศูนย์พักคอยเพื่อการส่งต่อเขตลาดพร้าวสองเป็นการส่งมอบในนามโครงการ Save Thai Fight COVID นะคะเป็นความร่วมมือกันระหว่างวุฒิสภามูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมแล้วก็บริษัทในเครือ อาร์ บี เอส Group ค่ะซึ่งก็มีนายนพพลชูกลิ่นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Retail Business Solution จำกัดนำเยี่ยมชมศูนย์นี้ด้วยค่ะ
และสำหรับศูนย์พักคอยเพื่อรอการส่งต่อเขตลาดพร้าวสองนะครับเป็นศูนย์พักคอยที่ได้รับการช่วยเหลือด้านสถานที่จากบริษัทในเครือ อาร์ บี เอส Group นะครับซึ่งได้มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆครับมาสนับสนุนนะครับในด้านการระบบสร้างระบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ป่วยและก็บุคลากรทางการแพทย์ภายในศูนย์โดยมีเตียงนะครับที่สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เตียงครับแบ่งเป็นเตียงสำหรับผู้หญิง แปดสิบแปด เตียงและก็ผู้ชายนะครับ แปดสิบเจ็ด เตียงซึ่งศูนย์แห่งนี้ครับถือว่าเป็นศูนย์พักคอยนะครับเพื่อการส่งต่อที่ดีที่สุดในประเทศ วัดจากปัจจัยตามมาตรฐานสากลครับแล้วก็ระบบที่ใช้สำหรับการจัดการภายในศูนย์ด้วยนะครับอย่างที่
คือหลายคนอยากรู้ไงว่าศูนย์พักคอยตกลงเอามีไว้รองรับใครต
อืม ครั้บ
องบอกอย่างนี้ตอนนี้โรงพยาบาลสนามไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลธรรมดานะที่แน่นโรงพยาบาลสนามเตียงก็แน่นเหมือนกันน้องยศใช่ไหมที่เราติดตามจากข่าวปกติโรงพยาบาลสนามจะเอาไว้รับผู้ป่วยสีเขียวหรือว่าที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยแต่ติดเชื้อ
ถูกต้อง ครับ
เขาเปิดศูนย์พักคอยมาเพื่อขยับผู้ป่วยสีเขียว
อืม
มาไว้ที่ศูนย์พักคอย
ใช่
และเพื่อที่จะให้โรงพยาบาลสนามรับผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีส้มได้มากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง ก็เพื่อง่ายต่อการรักษาด้วยนะครับแล้วก็ควบคุมในแต่ละสีของการติดเชื้อนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้าตอนนี้ครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สักครู่ค่ะ
วันนี้ไม่มีคลื่นเลยฮะ
นิ่งเลย
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า เปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง ซัมเมอร์นี้สดชื่นด้วยสิงห์เลมอนโซดา
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงที่สองถามคุณผู้ชมและถามน้องยศเลยดีกว่าช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้าเขาไม่ให้ออกจากบ้านใช่ไหมคะไปเที่ยวก็ไม่ได้อยู่บ้านนอกจากออกไปทำงานแล้วเวลาน้องยศอยู่บ้านทำอะไรงานอดิเรก
ครับ ใช่ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้คือนั่งหาคลิปวิดีโอในการออกกำลังกาย
ค่ะ
เพราะว่าคือตอนนี้พยายามจะบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายในทุกๆวันให้ได้แล้วก็เลยต้องหาสรรหาวิธีการออกกำลังกายที่มันแปลกๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นหนึ่งเพื่อจะได้จะได้ไม่เบื่อด้วยสองคือหาวิธีการออกกำลังกายในส่วนต่างๆของร่างกาย
โอ้ โห ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่หาอยู่คือกินยังไงไม่ให้มันอ้วน
เน
เอ่อ
อ่านหลายคนเหมือนน้องยศแล้วคุณผู้ชมแล้วฮะคอมเมนต์เข้ามาใน Facebook เราหน่อยว่าคุณอยู่บ้านตอนนี้งานอดิเรกของคุณคืออะไรแต่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ เขาจากเคยเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
นั่งซึมนั่งเหงาเครียดดูข่าวทุกวันออกไปไหนก็ไม่ได้เที่ยวก็ไม่ได้ไปหาใครก็ไม่ได้ เป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาแต่อยู่ๆวันหนึ่ง คุณคนนี้ไม่อยากเรียกคุณป้าเลยนะอยากเรียกคุณพี่
ครับ อืม
คุณพี่ในวัยเจ็ดสิบปีแล้วคุณพี่บอกว่าปฏิวัติตัวเองลุกขึ้นมาไหนดูซิลูกหลานเล่นเกมออนไลน์มันเล่นยังไงแล้วจนปัจจุบันเขากลายเป็นเกมเมอร์ท่านคนนี้ก็คือคุณแม่อีทสุนันทาพงษ์เจริญค่ะหลงไหลการเล่นเกมออนไลน์ตอนนี้กลายเป็นเกมเมอร์แล้วผู้ได้รับความสุขจากการเล่นออนไลน์จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่อีทค่ะ ชื่อจริงสุนันทาพงษ์เจริญค่ะ อายุแม่ใกล้เจ็ดสิบปีแล้ว ช่วงนั้น ลูกสาวแม่เปิดร้านอินเทอร์เน็ต และแม่ก็ไปช่วยลูกสาวเฝ้าเด็กค่ะ ทีนี้เกิดเป็นเห็นเด็กที่เล่นร้านเกมที่ร้านเกมเนี่ยมันมีตัวละครที่สวยแม่ก็อยากเล่น แต่นี่แม่เล่นไม่เป็นคอมแม่ก็จับไม่เป็นจะทำไงก็เฉยๆนะก็เดินไปเดินมานั่นแหละ ทีนี้หลายๆวันเข้ามันเห็นทุกวันทุกวันก็เห็นเห็นว่าเอออยากจะเล่นบ้าง นี่เด็กในร้านมาสอนแม่บอกให้ทำอย่างนี้นะป้าอีททำอย่างนี้นะป้าอีต้องเดินอย่างนี้นี่แล้วเราถามเวลาเขาพิมพ์เด็กมันพิมพ์มามาเล่นกับเราเนี่ยเราจะทำยังไงก็ เปลี่ยนเปลี่ยนมีปุ่มกดว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเอาแล้วนะแม่ก็เริ่มเอาละหลายรู้ความรู้เงี้ยแล้วมันก็เดินทุกวันทุกวันเล่นทุกวันวันไหนนี้ถ้าลูกสาวเล่นแม่ก็ได้เล่นนั่นแหละลูกสาวไม่เล่นแม่ก็อดใจก็อยากเล่นบ้างอยากจะตั้งตัวละครเองบ้าง นานๆเข้าก็เลยทนไม่ไหว เด็กก็เลยช่วยกันอ่าตั้งตัวละครให้แม่เป็นนวิดน่ารักใช่แม่ก็ชอบแล้วเด็กก็ช่วยแทงให้แม่ในร้านอ่ะไปเล่นจริงเปล่าจริงเอาเลยเล่นเลยหนูช่วยเอง ตัวละครน่ารักมากเห็นแล้วมันใจเราอยากเล่นเลยอ่ะนะ แล้วมันมีให้เลือกหลายๆหลายๆอาชีพหลายๆตัวเนี่ยจะมีอาชีพ hunter knight priest dancer ที่เต้นเต้นเต้นเงี้ย แล้วแม่ค้าแม่ค้าก็น่ารักนะโลกก็น่ารักมีหลายตัวลูกแล้วจะเปลี่ยนเป็นแบบมี skill จะเปลี่ยนหลายๆแต่แต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันอันนู้นมั่งอันนี้มั่งเนี่ยแล้วแต่เล่นสายไหนเท่านั้นเองแต่แม่สายน่ารักนะคะ อย่างเป็น hunter นักธนูเนี่ยจะแบบจะยิงยิงอย่างเดียวนะคะจะยิงเป็น hunter เนี่ยอย่างเป็น knight เนี่ยนักดาบก็จะฟัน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 อย่าง priest เนี่ยจะคอย heal เอ บี ให้ แล้วก็ต้องแต่แต่ priest แม่ว่ามันต้องไปแบบอ่าต้องหาตี้แต่สำหรับแม่เนี่ยเล่น knight กับ hunter ไม่ต้องหา priest ก็ได้มันเล่นเองได้เลย นับว่ายังนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ไม่เล่นสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นคนไหนเก่าๆเนี่ยถือว่าเก่งและเก่งระดับหนึ่งแล้วแต่สมัยนี้ไม่ใช่ สมัยนี้มันมีแบบต้องไปเปลี่ยนอีกอย่าง hunter ต้องเปลี่ยนเป็น ranger นักธนูนะนักยิงอ่ะต้องเปลี่ยนเป็น ranger knight ก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอีกเป็นนู้นอีกคือเป็น เป็นที่ว่าเกมที่ว่าไม่มีสิ้นสุดอะ เก่าๆที่ไม่เก่งมันจะต้องไปร้อยกว่าถึงสองร้อยอาจจะสองร้อยด้วยซ้ำต้องสูงสุดถือว่าแม่ยังไม่เก่งนะตอนนี้อ่าตัวละครแม่น้องน้ำพริกอะที่แบบเป็น ranger ตอนนี้เลเวล ร้อยสามสิบเอ็ดแล้วค่ะกำลังเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็ knight ของแม่ก็นักดาบอะ หนึ่งร้อยหกแล้วค่ะ แต่ priest แม่ เก่าๆไปแล้ว ไม่มีใครเชื่อเลยที่แรกอะไม่มีใครเชื่อเลยแม่แกก็ถามว่าถ้าแม่อายุเจ็ดสิบจริงๆทำไมแม่ พิมพ์ไว แล้วก็เรียนแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะคือแม่จะใช้ภาษาอย่างนี้ของแม่ไม่เอานะภาษาแก่ๆแม่ไม่ใช้เลย ใช้ภาษาวัยรุ่นนั่นเลยไอเด็กจับแม่ไม่ได้ แต่ช่วงช่วงหลังเนี่ยเริ่มรู้แล้วแม่แก่ก็ที่แรกไม่เชื่อเหมือนกัน ทีนี้เขาก็รับได้แล้วแม่ก็โทรหาแบบนั้นโทรคุยกันรับได้แล้วที่ลูกแม่ก็เยอะเลย เฉยๆบอกจะเลี้ยงได้ไงมีหลานเลี้ยงลูกสาวไม่แต่งงานมีไรปะไม่ได้บอกงี้ว่าจริงนะบอกจริงแกจริงๆเขาไม่เชื่อแม่หรอก เยอะแยะมาจีบแม่ทุกวันทุกวันน่ะร้องเพลงเพลงเดียวเองหลายๆเดือนแม่ก็เลยเบื่อบอกว่าเธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหมแล้วแล้วเมื่อไรน้องฉันจะได้เพลงของเธอแม่บอกเปลี่ยนเพลงร้องได้แล้วไปเนี่ยเบื่อร้องทุกวันทุกวันอ่ะหลายเดือนอ่ะเพลงนี้เองเดียวเนี่ยซ้ำซากอย่างเนี้ย ต้องให้เบอร์โทรฉันเชื่อแม่แก เป็นโรคหัวใจโรคหัวใจไทรอยด์ คือเป็นหลายอย่างเลยอ่ะ หัวใจไทรอยด์นิ้วก็ล็อกโรคซึมเศร้าแม่มีปัญหาในครอบครัวไหมก่อนเนี่ย แล้วก็ไม่อยากเจอหน้าใครเลยไม่อยากไม่อยากคุยกับใครอ่ะ อยากอยู่เก็บตัวเงียบอ่ะ นิ้วแม่ก็แบบมันล็อกอ่ะทำอะไรก็ทำไม่ได้ โรคหัวใจก็เป็นมันเป็นจนแบบไม่อยากคุยกับใครเลยแล้วทีนี้ที่เล่นพอเล่นเกมปุ๊บเนี่ย มันค่อยๆหายไปทีหน่อยหน่อยหน่อยคือความรู้สึกเรามีความสุขอ่ะเคยคุยได้ลูกคุยกับลูกหรือหลานเนี่ย เล่นทุกวันทุกวันเออแปลกฮะ ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะ จากที่เราเคยเป็นคนขี้ลืมหลงลืมเก่งเนี่ย มันกลับความจำดีและจำได้ชื่อลูกด้วยเด็กที่เล่นเกมอะใครๆจำได้หมดเลยภาษาอังกฤษยังจำได้เลยอะ เปลี่ยนชีวิตเลยคือที่แรกมันค่อยๆหายไม่ได้หายทีเดียวนะค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนหลังๆไปหาหมอเออมันดีขึ้นแล้วนิ้วที่เคยล็อกอะมันก็ดีขึ้น แล้วหัวใจก็หายแล้วตอนนี้แม่ไปเช็คมันก็ไม่มีแล้วอะไทรอยด์แม่ก็หาย happy อะโรคซึมเศร้าก็ไม่มีเงินแล้วอยากคุยอยากคุยคนแล้วเนี่ยเห็นใครมันสนุกไปหมดอะเล่นเกมคุยเด็กลูกหลานสนุกใช่ เนี่ยจริงๆเรื่องจริงเลยนะใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เราแก่แล้วเนี่ย ต้องมีประสบการณ์ที่ว่า คนแก่ทำได้อะคือหมายความว่าไม่ใช่แก่แล้วไก่เลยนอนไม่รู้เรื่องเลยวันวันไม่อยากทำอะไรแล้วงานไม่อยากทำคือเซ็งอะแบบอยู่แบบเซ็งเซ็งอะป่วยอะแม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่คิดว่าอายุแม่เนี่ยใกล้เจ็ดสิบแล้วเนี่ย คอนชีวิตแล้วไม่ใช่ครึ่งชีวิตคอนชีวิตแล้วเนี่ยอยู่ที่เหลือเนี่ยคือกำไร เราจะทำอะไรที่ว่าไปประโยชน์กับกำไรชีวิตของเราที่เหลืออยู่เนี่ยไม่กี่ปีเนี่ยจะรู้ไหมวันตายวันไหนเนี่ย เนี่ยหาความสุขเถอะอย่าไปคิดว่าเออแก่แล้วแก่เลยโอ้เซ็งเออไม่วันจะตายแล้วเนี่ยเราคิดอย่างนี้ไม่ได้เราคิดว่าจะทำอย่างไรมีความสุขไปวันหนึ่งวันตรงไหนมีความสุขอะอยู่กับมันเลยทำให้มีความสุข happy ไปเลย แล้วเราอะจะลืมว่าเราอะแก่ แล้วชีวิตเป็นของเรานะ มีอะไรรีบทำอย่าไปท้อแท้นะลูกอย่าไปท้อแท้นะเพื่อนๆทุกคนที่อยากเล่นเกมมาเล่นกับแม่ก็ได้เนี่ยเวลาเนี้ยมาคุยกันแม่สอนเล่นนะแล้วมาเล่นด้วยกันมีความสุขจะตายอืมชีวิตเป็นแก่เนี่ยหาความสุขบั้นปลายชีวิตดีฝ่าเนาะ รีบๆทำอายุมากแล้วทำซะ
เดียวสองนาที
สุดยอดมากครับต้องบอกเลยว่าแม่อีนี่จ้าบมากขอยกนิ้วให้เลย
เป็นไง แม่อีทอายุเจ็ดสิบสี่
สุดยอดจริงๆ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราไปดูข้อมูลมาเนี่ยบอกว่าเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน แต่พอมาจากการสัมภาษณ์ครั้งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยบอกเลยว่าจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเกมเนี่ยมันสามารถสร้างความสุขให้กับใครหลาย ๆ คน รวมถึงสามารถสร้างรายได้ให้กับใครหลาย ๆ คนเช่นเดียวกัน แต่ก็ควรต้องเล่นแบบมี
ใช่ค่ะ
limit ด้วย
ใช
ไม่ใช่บอกว่าโห่วันๆเอาแต่เล่นไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมทำอะไรเลย อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกัน
เด็กๆดูอยู่หันไปบอกแม่เนี่ยเห็นไหมคุณป้าอีทเขาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเด็กบางคนน่ะเล่นแล้วเรียนก็ไม่เรียน
ครับไม่ได้นะ ใช่
กินก็ไม่กินไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ให้รู้เวลาเวลานี้เล่นได้เวลานี้ต้องพักเพราะหนึ่งเลยเด็กๆนะคะนอกจากจะสมาธิสั้นแล้วสายตาคุณจะเสียด้วย
อืม ถูกต้อง
อย่างแม่อีทเนี่ยเขาเล่นเป็นเวลาเป็นช่วงๆใช่ค่ะ
ใช่ เขามีการจัดสรรเวลาในการเล่น มีการเล่นแบบถูกวิธีในการที่จะผ่อนคลายสายตาด้วยเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าอะไรก็ตามทุกอย่างล้วนมีข้อดีข้อเสีย แต่สิ่งหนึ่งที่เกมสามารถสร้างให้กับคนเล่นได้ก็คือเรื่องของความสุขนั่นเอง พอร่างกายเรามีความสุข
ค่ะ
สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นตามลำดับด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ที่นี้
เขาบอกว่าจิตใจดีมันส่งผลกับ
ถูกต้อง ร่างกายของเราอ่า
ภายนอกเอ อ
ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านนี้ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกาย เดี๋ยวเขาจะมาแนะทริคนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพกันจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้านะครับ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส แต่ดีกับร่างกายด้วย เลยต้องดูกันให้ละเอียด เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ สะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวงเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวงเต้
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคนที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายแต่นอกจากออกกำลังกายแล้วสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็คือเลือกรับประทานอาหารที่ดีหรือว่าของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันกับสิ่งที่เขาทานจะทำยังไงให้ร่างกายของเราแข็งแรงขอต้อนรับนะครับคุณบอมธรรมสรค้าคุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บอมสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
ะ
พี่บอมเห็นบอกว่าชื่นชอบออกกำลังกายปกติเป็นคนออกกำลังกายแนวไหนยังไงบ้างฮะ
ยศ
เอ่อปกติแล้วนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับในเรื่องการรักสุขภาพเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
คือผมก็จะใช้เวลาในการวิ่งนะครับส่วนมากจะวิ่งแล้วก็ยกดัมเบลหรือว่าซิทอัพตัวเองเนาะใช้เวลา
อ๋อ
อืม
หลังจากเลิกงานนะครับเลิก
ค่ะ
ครับ
งานประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณทุกวันเลยครับผม
ทุกวันเลยเหรอฮะ
ทุก
โอ้
คือ
วัน
โห
ถ้าเรามีโอกาสและมีเวลาเราก็นี่แหละครับประมาณนี้เลย
พี่
ครับก็คือ
ครับ
บอม
จะมีแบบวิ่งอ่ะอย่างน้อยก็คือต้องมีวิ่งมีเวท
ใช่ครับใช่
ค่ะ
เทรนนิ่ง
ใช่ครับผม
พี่บอม
อ๋อ
ครับ
ขออนุญาตถาม
ครับ
ปัจจุบันพี่บอมอายุเท่าไหร่ล่ะคะตอนนี้
อ่าอายุของผมนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สิบสามครับผม
แล้วช่วงสถานการณ์โควิดพี่บอมออกไปวิ่งไม่ได้อ่ะ
อืม
โอ้ยนี่แปลว่าพี่
อืม
ทำไงอ่ะ
บอมไปไปวิ่งแบบวิ่งระยะไกลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่นะครับ
ปกติคือไป
แล้วแล้วทุกวันนี้ทำยังไงอ่ะที่มันออกไปวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
คือถ้าเราวิ่งไม่ได้ใช่ครับเราก็มีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วยมีตัวเสริมก็คือผมก็จะซิทอัพอยู่ที่ในบ้านอยู่แล้วใน
ครับ
โอ
เรื่องตรงเนี้ย
อืม้ก็คือเปลี่ยนวิธีในการออกกำลังกายแต่คือ
ครับ เปลี่ยนวิธีครับคือเราอยู่ในบ้านเรา
ยังไงก็ตาม
ก็อยู่ในบ้านออกกำลัง
ก็ต้องหา
ใช่
กายภายในบ้าน
ออกกำลังกายให้ได้
ใช่ครับออกกำลังกายให้ได้
อืม
คือมันมีหลากหลายวิธีที่เราจะออกกำลังกายครับผม
ค่ะ
ครับ
หลายคนอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นหรือแรงบันดาลใจในการที่ทำให้เราชอบออกกำลังกายคืออะไรคะ
คืออันดับแรกเลยเราต้องรักรักรักสุขภาพเราก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพื่อเราต้องการให้สุขภาพเราดีนะเป็นการ
อืม
สร้างภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันคุ้มกันตัวเองเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น
ค่ะ
ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ต่อต้านกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเราก็เลยต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วรักตัวเองให้มากๆนะครับ
อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้คือเป็นคนที่
พี่
ไม่ดูแลสุขภาพหรือว่าชอบดูแลสุขภาพมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ก่อนคือไม่ค่อยมีเวลาเพราะหนึ่งเราทำงานเนาะเป็นทำงานประจำนะ
ครับ
ค่ะ
ครับตรงนั้นนะครับ
อืมก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
พี่พี่บอมออกกำลังกายมานานเท่าไหร่กี่กี่เดือนกี่ปีดีกว่าก่อนหน้านี้ที่ออกมาติดติดกันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทำประจำสม่ำเสมอนะครับ
ทำมากี่ปีแล้วคะแบบนี้
ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับ
สองสามปี
สองสามปีโอ้โห
ครับเพราะช่วงช่วงที่มันมีโควิดนะครับเราก็ใส่ใจและดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับผม
ครับ
อ่าแต่ออกกำลังกายแบบนี้แล้วเห็นในรูปอ่ะโอ้โหเห็นเห็นหุ่นวะ
อืม มีกล้ามไง
ใส่เสื้อกล้ามวิ่งอ่ะโอ้
เออ
โหหุ่นอย่างนี้เลย
ครับ
แสดงว่าต้องเป็นคนที่สุขภาพดีไม่มีโรคประจำตัวแน่นอนถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
เอ้ยนี่ไง
ก็ถือว่าดีนะ
คือเป็นข้อดีที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่านี่คือตัวอย่างของการรักตัวเองดูแลตัวเอง
ใช่ ครับ
คือบางคนบอกว่าฉันเป็นโรคก่อนฉันถึงจะวิ่งฉันเป็นโรคก่อนฉันถึงจะเล่นกล้ามเล่นฟิตเนสแต่นี่คือเนี่ย
อืม ครับ คืออย่างที่บอกไปว่าดูแลสุขภาพเนี่ยนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเรื่องของการรับประทานอาหารพี่บอมมีแนวคิดหรือว่ามีมีวิธีการในการรับประทานอาหารยังไงบ้าง
เออ
เออนะครับเราก็นะครับเลือกทานอาหารที่ มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ให้ครบห้าหมู่เนาะ
อืม
และอย่างหลักๆเลยเสริมๆก็คือต้องมีการเป็นระเบียบวินัยในการออกกำลังกายของตัวเองนี่แหละมันเป็น
ครับ
พี่เออพี่บ
สิ่งสำคัญ เนาะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
อม
ในจูงใจของเรานี่แหละ
อ่ะแต่
อืม
นี่นะครับ
ว่าเอาจริงๆถ้าเป็นคนดู ทุกคนพูดเหมือนกันหมดทานอาหารครบห้าหมู่แล้วอะไรมันครบห้าหมู่ยกตัวอย่างเมนูในที่ทานในแต่ละวันได้ไหม
เอ่อของผมนะครับถ้าทานของผมก็จะเน้นเป็นผักเนาะ
ครับ
เป็นผักอ่าเป็นเป็นผัดผักนะครับ
ทานอะไรอ่ะ มื้อเช้ามื้อเช้าพี่ทานอะไรมา
เอ่อเมื่อเช้าเนี่ยครับผมก็ทานอ่าผัดผักอ่าอะไรนะเคอรี่อยู่ข้างในเนี่ยครับผมบรอกโคลีครับนั่นแหละครับ
บรอกโคลี อ่าทานผัดผักบรอกโคลี
เออ
คือจะทานเบาๆตอนเช้าใช่ครับ
กับข้าว ทานเบาๆ มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงผมก็ใส่เต็มที่เลยนะครับมีอะไรที่แบบเราไปเจอแล้วก็ใส่เลยพวกผัดพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็ใส่ไปเลย
พี่
อืม
คือเต็มที่ตรงนั้นนะ
มื้อเย็น
แต่ว่าคือทุกมื้อเนี่ยต้องเน้นว่าต้องมีผักถูกไหม
อ่ะแล้วมื้อเย็นล่ะ
ต้องมีผักครับต้องมีผักต้องมีผักมื้อเย็นก็คือมีเหมือนกันแต่ว่าเรากินน้อยลงนะครับกินน้อยลงก็คือเป็นเนื้อเนื้อก็มีบ้างแล้วก็เน้นแต่ผักนะครับแต่เนื้อ
เออแล้วมื้อเย็น
เอ้าเหรอ
นี่น้อยลงใช่ครับ
ครับ
เอาคือหลายคนน่ะเข้าใจว่าถ้าเราจะดูแลสุขภาพไม่อยากให้อ้วนไม่อยากมีไขมัน คือมื้อเย็นเนี่ยไม่ควรกินเนื้อไม่ควรกินข้าวอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
จริงเหรอคือเนื้อเอาแต่ตกลงพี่เนื้อทานได้ไหม
ไม่ ไม่คือ เนื้อเนื้อทานได้ครับเราทานได้แต่เราลดปริมาณลงนะครับลดปริมาณ
เนื้อทานได้ ลดปริมาณ
ก็จริงๆ
ลงใช่
ลง
คือทานได้หมดแหละแต่ว่าแค่ลดปริมาณลงเพราะว่าตอนช่วงเย็นเนี่ยร่างกายจะไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
เนื้อติดมันทานไหม
ครับ เออก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากก็ตอนนี้ผมคือหลีกเลี่ยงเลย
หลีกเลี่ยงเลย
หลีกเลี่ยงเลยครับ
เออ
ปิ้งย่างทานได้ไหม
เออได้ครับแต่ผมผมไม่เอาเลยสำหรับตัวผมนะ
อ่ะของทอดล่ะ
อืม
ของทอดสมัยก่อนชอบมาก
<laughs> ตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวนี้ก็คือควบคุมพยายามควบคุม
ครับผมควบคุม
เออ
ทีนี้แน่นอนว่าพอออกกำลังกายเรื่องของอาหารการกินต่างๆนี่คือการดูแลภายนอกที่เราสามารถทำได้แต่ทีเนี้ยภายในร่างกายของเราล่ะพี่มีวิธีการในการดูแลยังไงเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนเขาพูดกันว่าสุขภาพจะดีเนี่ยคือมันต้องดีมาจากภายในออกมาสู่ภายนอกด้วย
ใช่ครับใช่เนาะก็นั่นแหละครับจากที่ผมนะครับ ได้มารู้จักตรงนี้เนาะผมก็เอ่อมาเจอในรายการหนึ่งนะครับรายการห้าเช้าเล่าเรื่องนี่แหละครับที่คือผมเนี่ยส่วนตัวผมเองนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรื่องเลือกเยอะเลือกมากเนาะ
ครับ ครับ
ในเรื่องที่จะรับประทานอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาสู่ในร่างกายเรามันต้องมีประโยชน์ถูกต้องไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับพอดีผมก็ได้มาดูรายการห้าเช้าเล่าเรื่องเนาะก็เลยมาเจอผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ
อืมตัวปลาวงเต้ตัวนี้
อ่าตัวนี้เลยนะครับแล้วผมก็เลยซื้อมาทานลองมาทานดูนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับในคุณประโยชน์ต่างๆเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมันมีสรรพคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
นะครับต้องแก้ในเรื่องของเรื่องอะไรนะรักษากระเพาะอักเสบเนาะกระเพาะ
อ๋อ
อืม
อักเสบระบบ
การอักเสบภายใน
การอักเสบภายในแล้วก็ระบบทางเดินอาหารต่างๆเนาะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อโรคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับคือสรรพคุณเขามันค่อนข้างเยอะเพราะเรารู้จักตั้งแต่สมัยก่อนโบราณอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่เรารู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ครับ อืม คือหลายคนเนี่ยบอกว่าพอจะกินว่านหางจระเข้บอกโอ้โหบางคนมันกินยากค่ะมันกลิ่นเหม็น
ครับ
เออเออมันทานยากไหม
เขียวเนี่ยพอตอนที่พี่บอมทานครั้งแรกเป็นไงบ้างปลาวงเต้อันนี้
ผมทานง่ายมากครับแล้วความรู้สึกเนี่ยคือมันจะมี กรุบกรุบนิดนึงมันจะมีเหมือนเนื้อเนื้อ
อ่ะ แปลว่ามันมีเนื้อว่านหางอยู่
อืม
ใช่ใช่ครับมีเนื้อว่านด้วย
ด้วย โอ้
ก็คือ
มันจะกินแล้วกรุบกรุบนิดนึงนะครับทานง่ายครับ
ครับเหมือนแบบว่าเผื่อมือเหมือนมี texture นิดนึงให้เคี้ยว
อ่านั่นแหละครับ
รสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติมันคือธรรมดาเลยมันไม่ได้ขมไม่ได้อะไรคือสามารถทานได้หมดครับ
ไม่ขม หวานไหม
หวานครับนิด
ออก
นิดนิด
ๆครับแต่ทานได้หมดครับ
นิดๆอืม
แต่แต่ว่าเอาจากดูข้างขวดอ่ะ
อืม ครับ
เขาไม่ได้มีใส่น้ำตาลแปลว่ามันหวานจากตัวของว่านหาง
ตัวพืชเอง
พืชเองใช่ใช่ครับใช่
อ่า
อืม ทีนี้พี่บอมทานยังไง
อ่านะครับหลังจากที่เราซื้อ แพ็กเกจตัวของปาเต้ไปใช่ไหมครับเขาก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีแถมแก้วเป๊กให้เราเนาะ
อา
ใบหนึ่งเออแก้วเป๊ก
แก้วเป๊ก แก้วช็อตอะเนาะ
แก้วช็อตแก้วช็อตอ่าแก้วช็อตเนาะแก้วช็อตเลยนั่นแหละครับให้เราไปแก้วหนึ่งเนาะเราก็รับประทานทุกวัน
<laughs>
สามสิบซีซีนะครับทุกเช้าเช้าเย็นนะครับ
อืม
รับประทานเช้าเย็นประมาณนี้เลยครับมันก็จะตอบโจทย์กับชีวิตสุขภาพร่างกายเราอย่างมากนะครับแล้วผมก็ได้แนะนำนะครับ
เช้าเย็น ครับ
ค่ะ
แนะนำแฟนหรือคนในครอบครัวหันมาทานมาดื่มด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม อา หลังจากที่พอลองซื้อมาทานแล้ว ทานแล้วรู้สึกยังไงบ้าง?
รู้สึกร่างกายผมรู้สึกมัน fit and firm เนาะมันรู้สึกมันรู้สึกว่ากระชับกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับ
นี่
ครับ
กระฉับกระเฉง
ใช่ครับรู้แล้วรู้สึกภายในของเรารู้สึกมันมีการท้องไม่อืดเนาะท้องไม่
อืม
ค่ะ
อืดไม่ไม่จุกเสียดแน่นนะครับแล้วก็รู้สึกระบายดีมากนะครับคือทุกอย่างในในในร่างกายเรามันมันมัน
อืม ครับ อ๋อ
flow ขึ้นมาเลยนะมันทำให้เราแบบรู้สึกดีมากจริงๆในความรู้สึกที่เราออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายแล้วเรามามามีตัวช่วยตรงนี้
ครับ
ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจยิ่งยิ่งขึ้นเนาะ
อืม
ในการที่จะออกกำลังกายหรือสวมเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้
ครับ
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอง
ถ้าชอบกินของทอดอะน้องยศปกติเนี่ย
ครับ
วัยสี่สิบมักจะกังวล ไขมัน ไขมันพี่ตอนนี้เป็นไงคะ
โอ้
ไขมันของผมตอนนี้ก็ในเกณฑ์ปานกลาง
อยู่ในเกณฑ์ ปานกลาง
ครับ
อืม
อ่ะแปลว่าดี
เพราะสมัยก่อนนี้มันเยอะมากเยอะมาก
โอ้แปลว่าเยอะ
ครับ
เยอะมากครับ
มากค่ะ
คือ
ปานกลาง แล้วหลายคนบอกว่าพี่พี่ drink ไหมมี drink ไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีเลย
ไม่ไม่ดื่มอยู่แล้ว
อ่าก่อนก่อนหน้านี้อะคะ
ไม่ดื่มอยู่แล้วครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่ดื่มอยู่แล้ว
อืม
ไม่ดื่มอยู่แล้วครับ
นี่เป็นเป็นตัวอย่างของการดูแลสุขภาพแต่ผู้ชายส่วนใหญ่กังวลเรื่องเกาต์
ครับ ครับ จ้า
อืม
พี่มีปวดข้องปวดคอบ้างไหม
ใช่ใช่ ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ครับผมไม่มี
นี่ถือว่า ส เป็น เป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีมากเลยนะ
ใช่
เนาะ โรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยมีเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วยิ่งดูแลตัวเองดีขนาดนี้เนี่ย คือยิ่งห่างไกลโรคภัยเลย อะ ทีนี้พอหลังจากที่ทานไปทั้งหมด แนะนำที่บ้านแล้ว ที่บ้านทานแล้วรู้สึกไงบ้างพี่?
เขารู้สึกแบบตอบโจทย์มากับผมเลยคือรู้สึกดีรู้สึก
อืม
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับรู้สึกมีผลตอบรับที่ดีมากในคนในบ้านเนาะก็เหมือนเราก็ซื้อหลังจากที่หมดเราก็ซื้อมากินอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อตอบโจทย์ให้ทุกคนเหมือนที่อย่างที่ผมเป็นตัวอย่างเนาะของคนในบ้านนะเป็นตัวอย่างทุกคนก็นั่นแหละครับประมาณนี้ก็เลยซื้อมากินกันตลอด
อืม คือเราอยากสุขภาพดี แล้วก็อยากให้ส่งต่อความสุขภาพดีให้กับคนในครอบครัวด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อ่ะซื้อต่อแล้วก็ซื้อซ้ำวันนี้หลายคนบอกว่าอยากมีสุขภาพ
ที่ดี
ดีเหมือนพี่บอม
ยินดีเลยครับ
ขอขอราคาพิเศษให้เราหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเนาะวันนี้คือเป็นวันดีวันพิเศษมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นเอ่อเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับสำหรับ
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถที่อยากจะมีสุขภาพดีๆหรือหุ่นดีๆ
ค่ะ
fit and firm อย่างผมนะครับสามารถซื้อได้ในวันนี้คือในราคาที่โปรสุดคุ้มนะครับในราคาที่เหลือเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แปดร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ใช่ครับผมคือปกตินี้คือซื้อในราคาที่
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
ไม่เคยเห็นปลาวองเต้ลดขนาดนี้เลยนะ
ตอนที่ผมซื้อที่แรกอ่ะ ใช่ครับแต่ผมซื้อที่แรกนะคือราคานี้เลยนะครับ
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
อ้าว
อืม
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มาลดณตรงนี้เลยนะครับเพื่อตอบโจทย์อยากให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทางบ้านนะครับสนใจที่รักรักสุขภาพและออกกำลังกายเหมือนอย่างผมนะครับวันนี้ลดเหลือขวดละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับสุดยอดมากครับวันนี้เนาะ
อืม ครับ โอ้ คุ้มมาก ๆ นะ คือปกติเนี่ยคือหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
อ่ะเบอร์โทรศัพท์สักหน่อยไหม
เหลือแค่
ค่ะ
ได้ครับ
แปดร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่คือสุดคุ้มเลย
อา
เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ เอาเราเพิ่มให้อีกหนึ่งเบอร์นะ เพราะว่าปกติให้สองเบอร์โทรกันแบบ
โทรกันไม่ทันไง
เออสายไม่ว่างสายไม่ว่างทำไง เอาอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมน้องยศ
ครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ
ถูกต้องสแกน คิว อาร์ Code มุมจอนี้ก็สามารถได้รับโปรโมชั่นนี้เลยใช่ไหมครับ
บอกเข้าไปโทรไปบอกว่าขอโปรพี่บอม
ใช่ครับผมใช่เลยครับ
อืม
ได้ไหม
ขอโปรขอ
นะโทร
ได้ครับ
โปรพี่บอมเลย
งี้เลยนะ ขอโปรพี่บอม
ได้เลยครับ
บอก call center อย่างนี้เลยว่าขอโปรพี่บอม แปด
เอ
ได้ครับ
ร้อยเก้าสิบ บาท
อ
ได้ครับผมยินดีครับ
เออ รีบจัดกันเลยนะ เพราะโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าโปรมองเต้ไม่เคยลดเยอะขนาดนี้มา
ครับผม
ใช
ก่อน นี่ถือว่าเป็นวันแรกแล้วก็ครั้งแรกของการที่ลดเยอะขนาดนี้
่
ย้ำว่า แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ
คือพี่บอมบอกว่าไม่อยากจำกัดสายแต่พี่บอมเมื่อกี้กระซิบฝ้ายมีจำนวนจำกัดเอาจริง
ครับ เออ
ถ้าฝ้ายอยากได้ขอพี่ไม่ได้นะ
ต้อง ต้องรีบซื้อนะ
ฝ้ายยังต้องโทรเองอ่ะ
ต้องรีบสแกน คือถ้าใครจดเบอร์ไม่ทัน ตอนนี้เบอร์อยู่ด้านล่าง ถ้าใครจดเบอร์ไม่ทันก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอไปได้ก่อนเลย แล้วก็รับโปรโมชั่นนี้เพียงแค่
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โหวันนี้ต้องขอบคุณพี่บอมมากๆนะครับ
ใช่
ยินดีครับผม
ที่มา
ยินดีครับ
บอกเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพร่างกายรวมถึงเรื่องของสิ่งดีๆที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วยขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณพี่
ครับยินดี
ครับ
บอมค่ะ
ครับครับผมครับ
เอาละครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากสุขภาพดีห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรโมชั่นวันนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะส่วนตอนนี้ครับเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ